สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศยามเช้าครับ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหมอกเมฆครับไม่มีหมอก เมฆเต็มท้องฟ้าเลยครับ สงสัยวันนี้ฝนตกแน่ๆตกหนักด้วยครับมืดมาอย่างนี้ โอ้โห มืดมากเลย เสียงนกร้อง โอ้โห มืดมาจริงๆเลยครับ สงสัยตกหนักแน่ๆวันนี้ มาทางทิศตะวันออก ตรงนี้ทางทิศนี้ครับตะวันจะขึ้นทางทิศนี้ทิศตะวันออก มาชม บรรยากาศกันครับ ยามเช้า เมื่อเช้านี้ก็ ตกเปาะแปะเปาะแปะไปหน่อยนึงแล้วครับ มืดจริงๆครับวันนี้ มาแล้วมืด ครับเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก นั่นนะครับ มืดมาเลยครับแล้วโอ้โหไกลๆนู่นนะครับ มืดมา โอ้โห อ๋อลอยดำ ทะมึนมาเลยครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศยามเช้ากันฝนกำลัง ตกท้องฟ้ากำลังมืดครึ้มมาฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มืดมาแล้วตกหนักแน่ๆวันนี้ครับ